นี่ เขาบอกว่า ใช่มีหมดแล้วครับทุกวัด เขาบอกว่า ใครอยากมีเมียอีกคน อ่ะไม่เป็นไรพี่ถากรเอาไปเอาไปเดี๋ยวแอดมินดูให้ นะครับ ประสบการณ์นะเกิดขึ้นทุกวันนะครับเหรียญยันสามดวงพุทธไลย ใครมีเงินทองไม่ขาดกระเป๋ากับผมก็ใช้ตลอดเขาบอกว่าอยากมีเมียอีกคน ให้แขวนสมเด็จ นะหลวงพ่อเหลืองวัดตะด้วง นี่แหละครับ นะ นี่แหละฮะเหรียญหลวงพ่อเหลืองวัดตาด้วง ไม่ใช่เหรียญ สมเด็จหลวงพ่อเหลืองวัดตาด้วง ส่วนมากที่เจอจะไม่ค่อยเหลือครบแบบนี้จะโดนฝนไปเยอะ โดนฝนไปใส่น้ำให้ผู้หญิง ดื่ม อ่าหลวงพ่อก็สั่งว่าถ้าได้แล้วก็ต้องรับเลี้ยงเขาด้วยนะ ง่ายๆทิ้งเขาไม่ได้แต่เขาทิ้งเราได้ไม่ว่ากัน นะคนที่ได้ นะสาวๆแล้วก็มักทำตัวให้ผู้หญิงเบื่อหน่ายทิ้งเราไป
ไม่รู้สิว่าไปอย่างอื่นดีกว่า
อ่าอันนี้แนะนำครับ
โง่แล้ว
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแล้วแต่บางคนก็ นะ ชอบแบบนี้นะครับก็เอาให้ถูกกับไลฟ์สไตล์แต่ละคนอ่าถ้าใครที่ยังไม่มีหมายปองใคร อ่ายังไม่ได้ นะสาวเจ้ามาร่วมเรียงเคียงหอก็ลองเอาไปใช้ดูแต่หลวงพ่อสั่งนะทิ้งเขา ต้องเข้าตัวแต่ถ้าเขาทิ้งเราไปไม่เป็นไร อ่ะผมก็ชี้ช่องให้เสร็จสับ สมเด็จ หลวงพ่อเหลืองวัดตาด้วง ไม่มีทางซื้อได้ต่ำกว่าหมื่น ขอบอก อันเนี้ยเอาหมื่นสองครับ อ่าพี่สาวก็ว่าได้พี่สาวกรมได้ได้จากพี่กำแพงเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วครับคือไม่มีแท้เก๊ไม่ทำหรอกครับ นะครับ อันนี้หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับ สมเด็จหลวงพ่อเหลืองวัดตาด้วงอยากมีเมียอีกคนให้ใช้สมเด็จพ่อเหลือง บางคนบอกเฮ้ยพี่จริงเหรอก็คุณต้องไปลองถามคนพี่เล็กปิด พี่เล็กก็รู้คุณต้องไปถาม คนแม่กองดูถึงจะรู้ครับ เนี่ยสมเด็จพ่อเหลือง ไม่ได้หายากอย่างเดียวครับเขาเรียกว่า พระที่ใช้กันเป็นที่ประจักษ์มายาวนาน ผมมีงบผมก็อยากได้เมียเพิ่มนะพี่วุฒิพงศ์